ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ เดินทางจากเมืองจายี่นะคะ ไปที่เมืองเกาสงค่ะ ก็ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ สอง ชั่วโมง ประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยเป็นอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อน ชงโดโรส คือเมืองของไต้หวันเนาะ เป็นเรียกว่าเป็นเขตชุมชนอะที่แบบว่า เออ ค่อนข้าง คือทันสมัยอะ อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทุกๆที่นะคะ เท่าที่ไปมานะ stop ไว้หลาย ไป stop หลายที่ ไปหลายเมืองนะคะ แต่ แต่ว่าสิ่งที่เขามีเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือความสะอาด แล้วก็ความเป็นระเบียบอะค่ะ เหมือนคนญี่ปุ่นเลย เพราะด้วยความที่เขาเนี่ย เขาก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากคนจีน เพราะอย่างคนจีนเองเนี่ยจะมีโหวกเหวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าคนไต้หวันเขาก็จะอยู่ด้วยความเงียบสงบอะค่ะ เขาก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีเรื่องของความโหวกเหวกโวยวายอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ลักษณะของการใช้ชีวิตอะ ก็จะแบบว่าสบายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ยคือ นี่คือที่พอดีว่าถ่ายไปฝั่งนู้น เพราะว่านั่งติดฝั่งที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอะเนาะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือ แต่ก็ลองดูเอานะคะ ผู้ชมลองดูทุกท่าน อันนี้ก็คือเป็นบ้านเมืองเขาอะ ซึ่งเรียกว่า เออ เจริญมากๆค่ะ เจริญจริงๆ ไต้หวันนะ เป็นหนึ่งในที่บอกว่าสี่เสือเศรษฐกิจของเอเชีย เป็นหนึ่งใน ในนั้นเนาะ นอกจากสิงคโปร์ ไต้หวันก็เป็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจเนี่ยน่ามามากเลยค่ะ ใครที่แบบว่า เออ ไม่เคยมาไต้หวันอะ มานะ สวัสดีน้องสา ไต้หวันน่ามาเที่ยวมากเลย แล้วก็น่าสนใจได้คือยิ่งใครที่จะมาเรียนนะคะ เหมาะมาก นี่ก็เป็นเมืองคือเจริญอะ แล้วก็ตรงบริเวณเมืองเนี่ย มันจะมีความกึ่งๆ มันก็เชิงไปทางญี่ปุ่นอะ เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อืม กึ่งๆประมาณนี้ เห็นไหม เห็นชัดเปล่า สวย สวยสาแล้วก็จะมีที่เที่ยวค่อนข้างเยอะที่สำคัญนะ ค่าใช้จ่ายมันถูก ค่าใช้จ่ายมันเทียบกับบ้านเราแค่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่ อะ ต่างจากบ้านเรานิดเดียว เมืองเขาน่าอยู่มาก อ่า ไม่ ไม่หนาว อากาศที่ถ้าภาคใต้อยู่ประมาณ สามสิบ องศา แต่ว่าถ้าเนี่ยขึ้น เริ่มขึ้นเหนือมาค่ะ จะไปที่เมืองเกาสงอะอากาศเริ่มเย็นขึ้น เห็นเปล่า นี่คือไต้หวันค่ะ ที่แบบว่าใคร ๆ หลาย ๆ คนน่าจะไม่เคย น่าจะไม่รู้ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน ยิ่งถ้าใครทำธุรกิจนะ แบบว่าน่าสนใจมาก เนี่ยค่ะ ถ้ามองไปสุดตรงนู้นเลยอะ ก็จะมีแบบความเป็นบ้าน เออ แบบเป็นตึก ๆ อะเยอะ ๆ แล้วก็ชุมชนที่เขาอยู่อะค่ะ มันจะบอกว่าแทบจะไม่เห็นขยะเลยอะ จริง น่าสนใจ แล้วก็ความเป็นระเบียบอะค่ะ เป็นระเบียบมาก อันเนี้ยคือเราอยู่ในทางด่วนนะคะเนี่ย เรานั่งรถมาจากทางด่วน น่าจะมอง พอมองเห็นเนาะ มืดไปหน่อยนะคะ อาจจะไม่ค่อยนี้เนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็คืออยากให้เห็นบรรยากาศของประเทศไต้หวันนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ที่เมืองที่เป็นเมืองหลวงเนาะ ยังไม่ได้อยู่ที่เมืองไทเปนะคะ เรามาจากทางใต้นะคะ ทริปนี้เราเดินทางจากใต้จนถึงเหนือสุดเลยนะคะ จากใต้จนจรดเหนือเลยนะคะ ซึ่งไต้หวันเนี่ยคือเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะไม่คิดว่าไต้หวันจะเป็นประเทศที่น่าสนใจ แต่ว่าน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มาก ๆ ด้วย ทางตอนใต้นะคะ มีตั้งแต่เรื่องอาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลเขามีเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเนาะ แล้วก็ทีนี้นอกจากที่อยู่ติดกับแม่น้ำอะ ก็จะมีเรื่องของไม้สนแดง ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ไป ไปตามดูใน ในภาพย้อนหลังนะคะ ก็จะมี Hinoki Village นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เมื่อสมัยก่อนคนญี่ปุ่นเขามาอยู่ นี่นะคะ นี่บรรยากาศของระหว่างทางที่เราเดินทางไป อากาศเริ่มเย็นขึ้นนะคะ จากเมื่อกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าองศา สามสิบห้า อยู่ที่เมืองจายี่อะค่ะ จายี่ เออ อย่างด้านนู้นที่เราเห็นเนาะ ก็คือจะเป็นตึกอาคาร แล้วก็เป็น เป็นแบบว่าแฟลต คล้ายๆ คล้ายๆคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ที่เราให้ ที่เราเห็นอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อทางตอนใต้เนี่ยจะมีการปลูกพวกผลไม้อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เป็น เนี่ยค่ะ มีพื้นที่สีเขียว แล้วก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างให้ อย่าง เอ่อ ที่เขาเก่ง ๆ เลยก็คือเรื่องของอะไรอะ เรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะคะ เทคโนโลยีของเขาก็จะมี เอช ที ซี อะค่ะ ที่เป็นมือถือเนาะ แล้วก็ เอ่อ จะมีอะไรอะ Apple เนาะ เขาก็ทำหน้าจอนะคะ ส่งให้กับบริษัท Apple ด้วยนะคะ ก็คือผลิตที่นี่ที่ประเทศไต้หวัน อ่า ที่ ที่ไต้หวันเนาะ เกาะไต้หวัน ไม่น่าเชื่อนะคะ ความเป็นระเบียบเนี่ยเป็นเลิศเลยค่ะ ลักษณะเนี่ยแตกต่างจากญี่ปุ่นแค่เรื่องของตัวอาคารอย่างเดียว แต่ตัวเรื่องของความสะอาด เรื่องของการจัด จัดสถานที่ต่างๆเนี่ย ญี่ปุ่นล้วนๆเลย สวัสดีจ้า ออย สวัสดีเพื่อนออย อยู่ไต้หวันเหมือนกันเนาะ แต่อยู่คนละเมือง <chuckles> แล้วก็เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้าง คือตลอด ตลอดทางที่เดินทางมาจากใต้จนถึงกำลังจะไปต่อภาคเหนือเนาะ ก็เป็นเมืองที่เรียกว่าดีอะ คือเจริญมากๆนะคะ เจริญมากๆเนาะ สำหรับเมื่อ เมื่อ เมื่อเช้าเนี่ยก็ไปดูงานเนาะที่มหาวิทยาลัยผิงตงนะคะ ซึ่งได้แบบว่าความรู้มาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มันก็ทำให้เราได้เห็นโอกาสเนาะทางด้านการศึกษาด้วยนะคะ ว่าใครที่อยากจะศึกษาเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ ก็สามารถเลือกไต้หวันนะคะ เป็นประเทศหนึ่งนะคะที่ ที่เป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะแบบว่าเออมา มาเรียนด้วยนะคะ แล้วก็มาอยู่ได้ด้วย อย่างเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหม อย่างค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าเรียนเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนาะ สองหมื่น กว่า หรือว่าถ้าเป็นค่าอาหารอย่างเงี้ย คือด้วยความที่เรตเงินมันแค่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ หนึ่งจุดศูนย์หก ประมาณนี้เนาะ หนึ่งนิดๆ ต่างจากเรานิดหน่อย ตัวค่าใช้จ่ายพวกนี้มันก็เลยจะไม่ดูไม่สูงมาก แต่ว่าถ้า เอ่อ ถ้าเทียบอย่าง อย่างทานไอติมอะค่ะ ไอศกรีมที่บ้านเราทานประมาณสัก สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะ ที่นี่อยู่ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบ ก็คือถามว่าแพงกว่าบ้านเราไหม แพงกว่านะคะ แพงกว่า แต่ว่าก็คือมันก็ยังสามารถจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างน้ำปั่นเมื่อวานเนี้ย ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์นะคะ ลงอุโมงค์ อย่างน้ำปั่นเนี่ยที่เราทานน้ำปั่นที่บ้านเรามันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาท หรือไม่ก็ สามสิบ บาท แต่อยู่ที่นี่อ่ะจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แต่ว่าก็คือเป็นแบบว่าอย่างน้ำแตงโมก็คือแตงโมล้วนอ่ะ แต่ถ้าโชคดีก็คือเจอแตงโมที่มันหวานอ่ะ เรื่องแผ่นดินไหวเป็นเรื่องปกติของเกาะไต้หวันนะคะ เป็น เป็นเรื่องปกติเนาะ ที่ ที่ ที่ไต้หวัน นะคะ ก็ ชาวไต้หวันเขาก็มีระบบของ การ เรียกว่า ระบบของ ความปลอดภัย ในการที่จะแจ้งเตือนคนของเขา ใครดูไลฟ์นี้อยู่ก็น่าจะได้เห็นนะคะ สภาพ บ้านเมืองนะคะ แล้วก็ของไต้หวัน นี่นะคะ ก็ เมืองเขาเลย เกาสงเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีโรงงานเยอะ แล้วก็เจริญมากด้วย โอเค เดี๋ยวจะไปไลฟ์ให้ชมต่อนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว นะนี่ก็เอาบรรยากาศนะคะ ของการเดินทางจากทางใต้ของไต้หวันนะคะ จนกำลังจะขึ้นไปที่เกาสงนะคะ เพราะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะอยู่ที่เกาสง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เริ่มเข้ามาที่ เมืองแป๊บนึง หาอ่านก่อน อันนี้กวงฟูโรด กวงฟู กวงฟูโรด ตกใจไหม ตกใจไหม เพื่อนออยตกใจไหม เจอแผ่นดินไหว อันนี้จอดอยู่ กำลังน่าจะเข้าเมืองแล้ว โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน <laughs> อ่าฮะ ตกใจตกใจ คนไทยก็จะตกใจแหละ แต่คนไต้หวันเขาก็คงเตรียมรับมืออะเนาะ เขาก็อยู่กับพื้นที่ตรงนี้มาตลอด ไต้หวันเป็นประเทศที่ต้องมีเรื่องของของ เอ่อ แผ่นดินไหว แต่ฝั่งที่อยู่อีกภาคตะวันออกอะจะเจอเยอะเยอะหน่อย รอบที่แล้วนี่น่าจะเมืองอะไรเหรียญอะ อะไรเหรียญเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันแผ่นดินไหวอะ เมื่อเช้านี้ไกด์เขาบอกอยู่ โอเค เดี๋ยวคุยกันต่อนะคะ บ๊ายบาย